จะมาเก็บบักพริกนะคะ
เอาให้เอาให้เพิ่นเบิ่งได้เก็บได้เท่าใดแล้วไหนเนี่ยนั่น ป๊าดมีแต่หน่วยใหญ่เพชรบ่
เพชร อยู่บ้านยังมีเยอะกว่า
อ่า
หลายเลย
เก็บบักพริกซอยแม่นะคะมื้อนี้นะคะ อืม
เก็บเยอะๆ จะได้ไปขายเลย
ไม่รู้จะขายที่ไหนอะลูก
เนี่ย ขายอยู่ในเมืองจ้ะ
<laughs> เค้นบักพริกไปขายบ่
แอน
ไหนก็
ต้นนั้นที่มันมีเยอะเกินไป
เก็บต้นไม้บ่บัดนี้
เก็บต้นนี้
หน่วยทางพุ่นน่ะลูกทางพุ่นหลายหลายไปเบิ่งไป
นี่ใส่
อืม
เอ้ย
<laughs> เก็บบักพริกเก็บบักพริกนะคะ บักพริกเขียวมันแดงบ่ทันอากาศเย็นแล้ว พุ่นน่ะเก็บบักพริกท่านอัน ท่าลมหนาว บักพริกของเรานะคะ นี่จ้าเข้าบ้านเลยค่ะ โอ้ยแม่ค้าขายบักพริก บักพริกหลายเนาะมุ่นน่ะ อุ้ยนี่นะคะที่เขาเก็บมาเมื่อกี้นี้นะคะกองบักพริกใหญ่ของเรานะคะ นี่ค่ะ ป้าติโทใหญ่หลายใหญ่ปวดใหญ่เหลือ
ยังบ่เบิดเลย
ยังบ่เบิดเต็มต้นเลยเนาะเดี๋ยวเขากลับไปเก็บอีกเนาะ
จบ
นี่รอบสามนะคะรอบที่สามที่สี่ของหนูนะคะนี่เก็บคนเดียวแล้วลูก แม่บอกสิหนูเก็บคนเดียว
อันนี้แหละเก็บคนเดียวอันนี้
เต็มตะกร้าเลยหนักไหมลูก
รัก
<laughs> อู้เก็บอีกเก็บอีกแล้วเราก็ไปกัน
โอเค
นี่บักพริกบักพริก มีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ หน่วยบักยาวๆทอฝ่ามือบัดโลด
แต่ที่กินเยอะขนาดนี้ค่ะ
บักพริกใหญ่มาก
รอบที่
อย่าบอกสิลูก
อันนี้เก็บคนเดียวนะคะ
มากแห้งนี่บ่เก็บบักพริกมากหลายบ่ลูกบ่ ป้าดนี่บ่อาชีพไม่เตี่ย พุ่นน่ะเพิ่นมักแห้งหลายเก็บคนเดียวค่ะ เอาเอาถาดของมาม่ามาเทน้ำเนี่ย
นี่ โอเคเอาพริกนั้น เอ้ย เอาพริกออกว่ะ
อือฮึ ออกทีหลังก็ได้เทก่อนลูก ปาด
ยังเหลือตรงนี้
มักแห้งนี่ติเก็บบักพริกซอยแม่
เฮ้ยอยากเก็บคนเดียวเลย
มื้อนบ่เก็บคนเดียวหรอกค่ะสิรออยู่ <laughs> ย่านแตะเฮาลักเก็บบักพริกก็อย่าย่านแตะบ่ได้เก็บ ผู้น่าหลายคักหลาย
เดี๋ยวว่าจะเต็มโต๊ะ
อืม
ล้นจากโต๊ะเลย
ขอตัวไปเด็ดขวนบักพริกกันเด้อตัว
ขอตัวไปเด็ด ขวานบักพริกนะคะ บ๊ายบาย